สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับแพทนะครับ กับช่อง POPofPatriot ครับผม วันนี้ก็มีอีกหนึ่ง comeback มาให้ได้ดูกันนะฮะ ก็คือ Chronograph ของ VICTON นั่นเองนะฮะ เป็นวงที่เรารอมานานมาก ๆ เลย เรารู้สึกว่าจาก comeback ครั้งที่แล้ว พวกเราต้องรอกันนานมาก ๆ กว่าจะมีวันนี้นะฮะ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีกันอยู่ 6 คนก็ตามนะฮะ เพราะว่าพี่ Seungwoo ก็เข้ากรมมานะ แต่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่เป็นการ comeback ที่มี 6 คนนะฮะ ไม่ได้ comeback มานานเลยอะแบบ comeback แบบจริงจังอะเพราะว่าคราวที่แล้วอย่างSweet Travel ใช่ปะมันก็ไม่ได้แบบว่าเป็น comeback จริงจังขนาดนั้นป้าในความรู้สึกเรานะ มันก็ไม่ได้เป็นการ comeback ที่แบบอุ้ยมีอัลบั้มแบบ physical album มาให้เราได้ซื้อได้เก็บกันอะไรอย่างนี้เนาะก็ครั้งนี้นั่นแหละอะแต่ว่ามีสินค้านู่นนี่นั่นในตอนWorld Tour นะฮะ <laughs> แล้วก็มีสินค้า ตุ๊กตาต่างๆ ซึ่งเราก็มีอยู่ตรงนู้นบนชั้นวางของเราด้วย นั่นแหละนะ แต่ก็นี่ก็เป็นอีก comeback ที่แบบมาแล้วมาแล้วเป็น comeback จริงจังที่เราก็ pre-order อัลบั้มไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ Chronograph เป็นยังไงบ้างรอบนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า จะมาดูกันว่า Byungchan และ Subin ของเราจะได้ออกมาเยอะแค่ไหนนะฮะ เพราะว่า main เราสองคนเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือบทน้อย แต่ว่าก็เด่นนะทุกครั้งที่ผ่านมาก็คือเด่น แต่ว่าท่อนแอบน้อยไปหน่อยทั้งสองคนเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ารอบนี้เนี่ยจะเป็นยังไงและเพลงออกมาจะเป็นสไตล์ไหนนะครับ ยังจะย้อนกลับไปแบบช่วงก่อนหน้านี้หรือเปล่า หรือว่า continue กับ sound เพลงแบบ What I Said นะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เพราะว่าเรายังไม่ได้ดูteaser อะไรเลยสักติดนะ มาดูกันดีกว่าครับ Chronograph อ่ะ มาจ้า มาจ้า3 2 1ดูถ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 ูนี่ เมื่อกี้จะพูดอะไรลืม <laughs> จะพูดอะไรอ่ะ ไปช่างมันเถอะ
공전하고 있는 흘러가듯 갇힌 시간 안에 멈춘 나의 맘을 뒤흔드는 너의 시선 끝에 심장이 뛰어가.
เมนเราสองคนเปิดเลยจ้า น้องซุป
Oh I 시간 아득히 끌려간 몸이 휩쓸린 그 끝엔 오차 하나 없이 난 널 발견해.
เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าแบบ ชานคิ้วมากอู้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 โอ้ not once Seungsik อ๋อ รู้แล้ว นึกออกแล้ว เมื่อกี้จะบอกว่า Sejun ที่เรารอคอยนะฮะ ผมดำสักที รู้สึกรอคอย เห็นหลาย ๆ คนก็รอคอยเหมือนกันที่จะเห็น Sejun comeback กับผมดำ
세어보고 있어. 숨 가빠지는
Chronograph เพลงสนุกกว่าที่คิดนะเนี่ย มันแนวสนุกกว่าที่คิดอะ โหน ชอบการใช้เสียงของ Seungsik มาก เจ้าพ่อท่อนบน เอ้ย ผมคิ้ว ผมคิ้วมาก สมกับการเป็น fashionista แล้วก็ไม่ได้ฟังเขาแรปเลยจ้ะเอาใหม่ แรปได้อร่อยมากอ่ะ โอ้โห โอ้โห เหยียบหน้าเลยจ้า ชอบมาก ชอบท่อนแรปมาก โอ้ my god ขออีกรอบได้ไหมอ่ะ แรปสนุกมาก โดยเฉพาะตอนอันหลังๆอ่ะแบบอะไรนั่นน่ะ โอ้ my god Hanse
It is not too late, but the time is quickly running out so fast nowadays. 이렇게 내 심장 소리도 틱택거리네. 말 chronograph 빠짐없이 널 적어내.
เนี่ยชอบ beat ที่มันเปลี่ยนไปด้วยอ่ะ ปะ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  เฮ้ยถ้า ออกเป็นแบบนาฬิกา เสียงใสใส แล้วนี่ก็เสียงแบบโคตร rich ท่อนฮุกติดหูนะ เฮ้ยคิว Sejun คิวจังวะ เนี่ย น่าดื้อมากกับเมื่อกี้ แทบไม่ได้เห็นรอยสักที่คุณยองเขาอวดเลยนะ เฮ้ยท่อน breakdown คือแบบ โอ้ย อยากให้ high note นานกว่านี้ เพลงติดหูอะ CG ตอนซีนของ Sejun ดีอะ โอ้ โอ้มีโอเยต่อด้วยว่ะ
않는다면 널 향해 가는 time.
เจ้าพ่อท่อนบนบอกแล้ว Chronograph นะครับสำหรับ Comeback รอบนี้ โอ้ย หลาย element มากใน MV เพลงนี้นะฮะ เน้นแบบว่ามันอาจจะดูเป็นการอยู่ในกล่องไปนิดนึงนะสำหรับเราแต่ว่าภาพสวย อันนี้ไม่เถียงเลยว่าภาพสวย มันมีความเบากว่าที่เราคิดนะ ตอนแรกที่เราเห็นจากภาพ teaser อะไรเงี้ย ภาพนิ่งอะแต่ละคนดู look แบบมีความเท่ๆ มีความ dark นิดนึงอะไรอย่างงี้ปะแต่ว่าพอได้ฟัง sound เพลงแล้วมันแอบสดใสกว่าที่เราคิดอะมันใช่แหละมันขายยังมี element ของความเท่ ความเป็น masculinity หรอ อะไรประมาณนี้นะ อาจจะไม่ใช่ในแนวช่วงแบบว่า nostalgic night ตอนที่มี 6 คนเหมือนกัน แต่ว่า มันก็ไม่ได้หนักเท่าแบบ What I Said หรือว่า Howling อะไรอย่างเงี้ย มันก็ มีความสดใส เออ มันเป็นแนวเท่แต่ว่ามีความสดใสใน element ของตัวเพลงนะฮะ แต่ละคน visual พัฒนาการด้าน visual ของแต่ละคนเนี่ย ไม่รู้ไปกินอะไรกันมาเนาะทุกคนดูดีมาก แล้ว Hanse คือแรปโคตร มาแบบมาเปรี้ยงมากๆอ่ะ มาแบบครองท่อนอ่ะ แบบนี่คือท่อนแรปคุณ Hanse คุณเอาท่อนแรปนี้ไปแล้วก็ he ate it up ไม่รู้จะพูดเป็นภาษาไทยยังไง แต่ว่าต้องบอกเลยว่า he ate that part up นะฮะ ก็คือครองใจไปเลยสำหรับท่อนแรปท่อนนั้นของ Hanse มันสนุกอะ่ะ มันเป็นแรปที่ element เยอะ มีหลาย dynamic มีหลาย beat ให้เราได้แบบว่าวิ่งไล่ตามมาทุกคน เพราะเรา มันจะมีเพลงที่บางครั้งเรารู้สึกว่าเราต้องไล่ตามเพลง เราต้องรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเฮ้ยจะเกิดอะไรขึ้นต่อจะเกิดอะไรขึ้นต่อ แล้วรู้สึกว่าในท่อนแรปของ Hanse ตรงนั้นนะมันทำให้เรารู้สึกแบบนั้นเว้ยนั่นคือน้องบยองดูดีมากจ้ะแต่ว่า รอยสักที่เคยอวดนั้นแทบไม่ค่อยได้เห็นเลยนะฮะ <laughs> เอาจริงท่อนฮุกติดหูอยู่นะตอนนี้แบบ love chronograph และคือเสียงของ Seungsik ตรงนั้นนะมันแบบ มันใช่อ่ะ มันเหมาะกับเขามากอ่ะ ด้วยที่ Seungsik เป็นคนที่ร้อง head tone เมื่อไหร่ เสียงมันจะไม่ได้บางลงเลย เสียงแบบยังมีความแข็งแรง มีความ rich ความหนาอยู่เหมือนเดิมอะแล้วเนื้อเสียงคือ โอ้ยสวรรค์สร้างสวรรค์ประทานจริงๆอะเนื้อเสียงของ Seungsik อะชอบมาก การ grading สีของภาพดีมาก ชอบการ grading สี MV เพลงนี้ คิดยังไงบ้างทุกคน อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันข้างล่างนะฮะว่าสมกับการรอคอยใน comeback นี้หรือเปล่า เป็นเมนใครหรืออะไรยังไง อยากขายอะไรเกี่ยวกับ VICTON ก็คอมเมนต์มาบอกกันข้างล่างได้นะฮะ ก็วันนี้ขอบคุณที่ดูมาจนถึงจบคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งให้ด้วย แล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรใหม่มาอีก ก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันอย่างแน่นอน วันนี้ไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย